อันนี้ก็เป็น insert into select นะ อันนี้คือจริงๆ แล้วผลลัพธ์ก็คล้ายๆกับบทเรียนที่แล้วแหละ แต่แค่เขียน code คนละอย่าง ตะกี้เป็น select into ใช่ไหมอันนี้เราใส่เป็น insert into table แล้วก็เลือกข้อมูลจาก table อะไร เป็นการ copy นะ แต่ทีนี้เราก็เขียนสับกันอ่ะ อันนี้เริ่มต้นจาก insert into ก่อนอ่าเราจะใส่ข้อมูลลงที่ table นี้ปลายทางนะ แล้วก็ select ข้อมูลจาก table ต้นทาง เราอยาก where อะไรก็ได้นะ ใส่ไป เอออะไรอย่างนั้น ใช้อย่างนี้ก็ได้ ระบุคอลัมน์ insert into table แล้วก็วงเล็บตามด้วยคอลัมน์ แล้วก็ select ก็เลือกมาแต่คอลัมน์ที่ต้องการประมาณนั้น ทีนี้เราไปเรื่องเคสนะอ่ามันสามารถใช้เงื่อนไข case when ได้นะ คล้ายๆ if else นะอันนี้ จริงๆแล้วไอ้พวก javascript เนี่ย ไอ้ที่มันทำงานคล้ายๆ if ก็เป็น switch case เนี่ย แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหน เดี๋ยวเราจะได้ลองเล่นต่อไปนะ วันนี้เรามาลองของ sql ก่อนเราเขียน syntax แล้วก็เริ่มต้นด้วยเคสก่อน แล้วก็จบไปก่อน อ่า จบอย่างนี้ แล้วข้างในก็คือ when เมื่อ price มากกว่า สิบ ให้ออกผลลัพธ์เป็นอะไร อ่า อะไรอย่างนั้นนะ อ่า นี้ demo คือใช้ตาราง order detail นะ อ่า นี่เขาก็จะลองนี้ให้ดู ใช้คำสั่งนี้ select order ไอ ดี แล้วก็ quantity เมื่อ quantity มากกว่า สามสิบ ให้ไอคอลัมน์ที่สามเนี่ยแสดงคำนี้ แล้วก็เมื่อ quantity เท่ากับ สามสิบ ให้แสดงคำนี้อ่าแต่ถ้าไม่ใช่ไม่เข้าเงื่อนไขข้างบนเลย ให้แสดงคำว่า the quantity is under สามสิบ แล้วก็ end ใช่ไหมแล้วก็ตั้งชื่อเล่นคอลัมน์ให้เป็นชื่อ quantity text โอเค ลองรันดู นี่เราสามารถใช้ทำแสดงอะไรอย่างนี้ได้ แต่ case when ก็จะมีผลเรื่องความช้าความเร็วด้วยแหละนะ เพราะว่ามันต้องเช็คเงื่อนไขทุก row โอเค ก็เลือกใช้ให้ดี อ่า อันนี้เขาบอกว่าใช้กับ order by ก็ได้ นี่ ก็คือ select คอลัมน์นี้เนาะจาก customer แล้วก็ order by ก็คือเมื่อ city มีค่า null ให้ไป order by จาก country แทน แต่ถ้าไม่ก็เอา city เป็นตัว order by อะไรประมาณ จบไปบทเรียนถัดไป sql null function นะ มันเอาไว้ทำอะไรเนี่ย เห็นไหมมันจะมีฟังก์ชัน if null is null แล้วก็ coalesce แล้วก็ and N V L จากตัวอย่างด้านบน ถ้าเกิดมีบางค่านะที่อยู่ในคอลัมน์นี้เป็น null นะ the result ก็จะแสดงเป็น null โอเค ทีนี้ถ้า MySQL นะใช้ฟังก์ชันนี้ได้ if null แต่ถ้า sql Server นะใช้ is null โอเค หรือใช้นี้ได้เนี่ยผมเคยใช้แค่ is null นะผมไม่เคยใช้นี้บน sql Server นี่ถ้า Microsoft Access ใช้นี้ Oracle ใช้นี้ โอเค แต่ว่าความสามารถก็น่าจะเหมือนกันทีนี้คือยังไง ง่ายมาก ก็คือว่าสมมติอ่าเรา นี่นะอ่ะผมยกตัวอย่างอันนี้ ก็คือว่าอ่าเขา select ไปสองคอลัมน์อ่ะแล้วเขาเขามีการใช้เอามาคูณ unit price นะ ทีเนี้ยเขาบอกว่า unit price คูณกับอ่า Unit in stock บวก is null แล้วก็ unit on order ให้เป็นศูนย์นะ ก็คืออะไรง่ายมากเลยก็คือเวลาเราเอาฟังก์ชันนี้ไปครอบอะครับ สมมุติว่าเราอยากได้อ่ะคอลัมน์ unit in order นี่ แต่ไอคอลัมน์เนี้ยมันอาจจะมีค่า null ได้ใช่ไหมทีเนี้ยเวลาเอาไปคำนวณเนี่ยเราอาจจะต้องเช็คมันว่าถ้ามันเป็น null is null เป็นฟังก์ชันนะ ปิดฟังก์ชันก็ต้องเปิดปิดใช่ไหมวิธีการใช้มันฟังก์ชันนี้มันรับพารามิเตอร์สองตัวก็คือคอลัมน์และหนึ่งใช่ไหมบอกว่ารับคอลัมน์นี้ แล้วถ้าเกิดมันเป็น null ให้มันแทนค่า null ด้วยอะไร สมมุติเราใส่ศูนย์ก็คือ มันก็จะได้ศูนย์ถ้ามันเป็น null นะ มันก็จะ return เป็นศูนย์ลงไปอ่าแล้วแล้วเวลาเขาเอาไปใช้นะปุ๊บเขาเอาไปใช้อย่างนี้ใช่ไหมปุ๊บทีนี้มันก็จะอ่ะสมมติ unit stock มีค่าเป็นหนึ่งใช่ไหมโอเคหนึ่งปุ๊บ ไปเจอ null null ปุ๊บได้ศูนย์อ่าได้ศูนย์เลยเพราะว่าเรากำหนดว่าถ้ามันเป็น null ให้มันเป็นศูนย์ไว้ มันก็จะเอาได้อย่างนี้ก็จะกลายเป็นหนึ่งบวกศูนย์พอหนึ่งบวกศูนย์เสร็จก็จะเอาไปคูณ unit price ได้เท่าไหร่ก็ว่าไปอะไรอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดไม่ใช่ null มันก็จะได้เป็นค่าจริงๆ สมมติมันเป็นห้าอย่างเงี้ยเออเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ is null ห้า ศูนย์อ่ะถ้ามันไม่ใช่ null เนี่ยมันก็จะได้ห้าแต่ถ้ามันเป็น null มันก็จะได้ศูนย์นะอะไรอย่างนั้น โอเค เข้าใจนะ ไม่ยาก ก็ store procedure นะ store procedure เราก็ได้ใช้บ่อยนะครับ ผมมองว่ามันเป็นกล่องกล่องหนึ่งที่ใช้เก็บ code sql นะ สมมุติว่าเราในกล่องเนี้ยเรามี store procedure หนึ่งอันนะ ชื่อว่า get product quantity สิบอ่าเงี้ย ผมมี store procedure หนึ่งอัน ผมก็อยากอยากสร้าง store procedure นะผมก็สร้างไว้อย่างนี้อ่ะผมสร้างชื่อนี้นะ ใช้คำสั่งนี้สร้างไป แล้วทีเนี้ยข้างในข้างใน store procedure เนี้ยผมสามารถเขียน code อะไรก็ได้ลงไป code ที่เป็นเกี่ยวกับ sql อ่ะอย่างเช่นเราอยากให้ไป insert ข้อมูลก่อนก็ได้ สมมติว่าอันดับแรกไป insert ข้อมูลลง table นะ insert into table insert เสร็จทำยังไง ก็ไปไปดึงข้อมูล อ่ะนี้ออกมา store procedure ก็คือมันจะมี store procedure ที่จะ return ข้อมูลออกมากับไม่ return ก็ได้แล้วแต่ ถ้าเราเขียนอย่างนี้มันก็จะ return ออกมาได้นะ เออ คราวนี้ข้างใน store procedure เนี้ยมันก็จะทำหน้าที่ สอง อย่างใช่ไหมหนึ่งคืออันนี้ insert ข้อมูล สอง เสร็จเลือกข้อมูลออกมาจาก table นี้ โอเค ทีเนี้ยมันก็ยังไม่ถูกรันหรอก เราสร้างไว้มันก็จะลอยไว้เฉยๆ แต่ทีเนี้ยถ้าเราจะรัน store procedure เนี้ยเราใช้คำสั่งนี้ออกมา นี่ปึ้ง exec แล้วก็ใส่ชื่อ store procedure ของเราลงไป อย่างนี้ เออ เวลาเราไปรันผ่านหน้าคอนโซลอ่ะเราไปรันผ่านหน้า execute sql เนี่ย ถ้ามันมี store procedure อยู่เนี้ย มันก็จะวิ่งเข้าไปทำ code ข้างในของ store procedure นะ แล้วก็จะได้เป็นผลลัพธ์ตามที่เราต้องการ อันนี้ประมาณนี้ อันนี้เขาสอนวิธี create store procedure ชื่อนี้ แล้วข้างใน store procedure เนี้ย ทำอะไรบ้างอ่ะก็คือ select star from customer นะ ทีนี้เวลาเราไปรันเราก็จะรันชื่อ store procedure select all customer เราก็มันก็จะได้ผลลัพธ์ตามนี้มา แล้วก็ store procedure สามารถรับพารามิเตอร์ได้นะ เห็นไหมถ้าเราสร้างอย่างนี้ create procedure นะ ชื่ออย่างนี้ แล้วก็ตามด้วยพารามิเตอร์ จะต้องใช้ตัว at เนาะไอตอน create อะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ database เลยว่า syntax เป็นยังไงนะ ชื่อนี้ แล้วก็รับพารามิเตอร์ตัวนี้เข้ามา อ่ะ city ใช่ไหมรับเป็น type อะไรต้องระบุ type ด้วย รับสัก ยี่สิบ ตัวอักษรก็ได้ แล้วก็ข้างในนะทำอะไรก็ว่าไป select อะไรอย่างนี้ แล้วก็ where city เท่ากับค่าที่รับเข้ามานะ ก็คือตัวนี้ go จบอะไรประมาณนี้ เวลาเรียกใช้นะ เราก็ไปแค่ไปเรียกใช้ exec แล้วก็เรียกเข้าถึงนี้ แล้วทีนี้พอเรียกเสร็จใช่ไหมต้องโยนพารามิเตอร์มาด้วย เราก็โยนมา city โยนค่าอะไรมา สมมุติเนี่ยเขาตัวอย่างคือเขาโยนโยนค่าลอนดอนเข้ามา นี่แค่นี้เอง เวลาเรียกใช้ นี่เขาบอกว่าสามารถใช้กับพารามิเตอร์ที่มีมากกว่า หนึ่ง ตัวก็ได้นะ ก็ง่ายๆก็คอมมาต่อไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าเรารับ สอง ตัวเราก็คอมมาไปอีกตัวหนึ่งสมมติอันนี้รับ city ใช่ไหมอีกอันนึงเป็นอะไร รหัสไปรษณีย์ใช่ไหมก็ at ก่อน ยี่สิบ นี่ก็ได้ เราจะเอาไปใช้หรือไม่ใช้ในโค้ดก็แล้วแต่รับมาแล้วไม่ใช้ก็ได้ แต่จะรับทำไมถ้าไม่ใช้ใช่ไหมเอามาใช้เป็นพารามิเตอร์ที่ใช้ค้นหา ส่วนใหญ่เขาจะทำกันประมาณนี้แหละ เท่ากับพารามิเตอร์ตัวนี้ นี่ โอเค อ่ะ บทเรียนถัดไป sql comment เขาบอกว่าการคอมเมนต์ใช้งานไม่ได้ใน Microsoft Access Database นะ ก็เหมือนโค้ด javascript แหละครับถ้าสมมุติว่าเราไม่อยากให้โค้ดนี้รันนะ เราก็แค่ใส่คอมเมนต์ขีดสองตัวเข้าไปให้มันเนี่ยสมมุติเราเอาขีดสองตัวออกปึ้ม เห็นไหมมันก็จะมองว่า syntax error ใช่ไหมเอาใช้แบบนี้ขีดสองตัวได้ หรือว่าบางเจ้าก็ใช้อย่างนี้ได้ เออ เนี่ย เหมือน css เลยเนี่ย ก็คือ slash ดอกจันแล้วก็ดอกจันแล้วก็ slash นะเวลาเราจะคอมเมนต์หลายบรรทัดอะเราใช้อย่างนี้ ส่วนใหญ่คอมเมนต์โค้ดเขาเอาไว้คอมเมนต์บอกว่าคำสั่งนี้ทำอะไรนะ จุดประสงค์หลัก คอมเมนต์ไว้ก็ดีครับ สมมุติว่าเราไม่ได้ทำงานโค้ดนี้คนเดียวนะ คนอื่นเขามาอ่านของเราเขาจะได้ไม่ต้องไล่ เดี๋ยวเราคอมเมนต์บอกไว้เลยว่า ตรงนี้ดึงอะไร ดึงมาเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย ได้ อ่า แล้วก็ sql operator นะ อันนี้เขาก็แค่สรุปนะอันเนี้ยว่า sql มันสามารถใช้การคำนวณใช้อะไรประมาณนี้ได้นะ ก็คืออ่าบวกลบคูณหารแล้วก็ mod mod ก็คือพวกหาเศษอะแหละ สมมุติว่า สิบ หาร สาม มันได้เท่าไหร่ แล้วมันเหลือเศษเท่าไหร่ เหลือเศษหนึ่ง สิบหารสามเนี่ยสาม สาม เก้า เอามาลบ สิบ เท่ากับเหลือเศษหนึ่งก็จะคือเอาค่าหนึ่งนั่นแหละ อ่า แล้วก็เวลาหารแล้วลงตัวก็อาจจะเอามาจัดกลุ่มข้อมูลได้นะ อะไรประมาณนี้ แล้วก็เอามาหาเลขคู่เลขคี่อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวมีโจทย์ให้ได้ใช้เราก็อาจจะได้ใช้แหละ ตัวนี้ก็การเทียบก็ใช้พวก and พวก or อะไรพวกเนี้ย โอเค ก็ comparison operator นะก็คือการเปรียบเทียบเงื่อนไขนะ ก็คือเราสามารถใช้เท่ากับก็ได้ ก็คือค่าเหมือนใช่ไหมแล้วก็ค่ามากกว่าน้อยกว่า ก็มากกว่าเท่ากับ น้อยกว่าเท่ากับ แล้วก็ไม่เท่ากับอะไรประมาณนี้ ก็อันนี้เรียกว่า compound นะ sql compound operator บวกเท่ากับอ่ะลบเท่ากับ คูณเท่ากับ หารเท่ากับ mod เท่ากับ bitwise and เท่ากับอะไรพวกนี้เราไม่ค่อยได้ใช้แล้วใน sql โอเค นี่ก็มี logical operator นะ ก็มีที่เราเรียนเรียนไปนะ or and any between exist in like อะไรประมาณนี้ not or some อ่ะทีนี้เราลองไปทำ compound operator อืม ก็เหมือนในพวก javascript อะนะจำได้ไหมที่เราใช้บวกเท่ากับ หนึ่ง อะไรเงี้ยเขาเรียกว่า compound operator เวลาถ้าใช้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ สมมติว่า มีตัวแปร x ใช่ไหม แล้วใช้ x บวกเท่ากับ เนี่ยมันก็จะได้เป็นเท่า x เท่ากับ x บวกตัวอะไรนะ สมมติเป็นถ้าเราใช้อย่างนี้ใช่ไหมสมมติว่าเราใช้ตัวแปร price ใช่ไหม price บวกเท่ากับ มันก็จะแบบเอาค่าเนี้ย มาทำอย่างนี้ ก็คือเอาค่า price มาเก็บค่าที่ price บวก price สอง อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นบวกลบคูณหารก็ก็ตามนี้เลย ก็เขาบอกตัวอย่างการใช้งานนะ บวกเท่ากับใช้ในการ อัปเดตเพิ่มเงินในบัญชี โอเค ก็สมมติเงินในบัญชีมีการเพิ่มมา ห้าร้อย ก็เอาค่าเดิม บวกเข้าไป ห้าร้อย นะ ก็เขียนอย่างนี้ ใช้เพื่อลดจำนวนสินค้าเนี่ย set stock ลบเท่ากับเห็นภาพมากขึ้นเนาะ อันนี้ก็คือใช้คำนวณส่วนลดนะ เพิ่มราคา สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม คูณเท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่ง อ่า โอเค ประมาณนี้ ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ก็จะได้เป็นหารเท่ากับ สอง โอเค อันนี้นะ ข้อสี่ mod เท่ากับนะเขามาใช้หาเลขคู่เลขคี่นะ โอเค ก็เขา set even นะ even ก็คือเลขคู่เท่ากับ ไอ ดี หารสอง ก็จะได้เลขคู่ อ่า even จะเป็น หนึ่ง ถ้าเป็นเลขคี่และ ศูนย์ จะเป็นเลขคู่ อ่า อะไรประมาณนั้น บทเรียนต่อไปนะ เกี่ยวกับพวก database แล้วเนาะ อ่า ทีนี้ คำสั่งแรกเลย create database ใหม่นะ ก็ใช้ create database แล้วก็ชื่อ database อย่างนี้ อืม สั้นๆแค่นี้นะ ถ้าเกิดเราใช้พวกโปรแกรมที่มันมี ยู ไอ เราคลิกขวาแล้วเราก็เลือก create database มันก็ทำให้นะ create database มันสามารถเซตอย่างอื่นได้ด้วยนะ เซตพวกเนื้อที่การเก็บไฟล์อะไรก็ว่าไป collation อะไรอย่างเงี้ย อืม จริงๆมันมีคำสั่งเพิ่มเติม ไม่ต้องมานั่งจำหรอก ตอนจะทำเราไปหาเอาทีก็ได้ มี drop database ก็คือลบ database ทิ้งนั่นแหละ โอเค ก็จะมี backup backup database อืม มีคำสั่งนะใช้คำสั่ง backup ก็ได้ หรือว่าจะใช้มี U I แล้วก็ไปคลิกขวาแล้วเลือก backup อะไรก็ว่าไปนะ ก็มีอ่ะ create table อันนี้เราได้ใช้อยู่แล้ว แล้วถ้าเราจะสร้าง table ใหม่เนี่ยก็คือทำได้ สอง วิธีเนี่ยก็คือใช้คำสั่ง S Q L statement อย่างนี้นะ create table ขึ้นมา แล้วก็ใช้ U I นะ คลิกขวาแล้วก็ create table แล้วก็ใส่คอลัมน์อะไรลงไปได้ได้สองอย่าง ก็ syntax ประมาณนี้ ช่วงนี้จำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเดี๋ยวก็ไปเปิดดูได้ ถ้าจำได้ก็เราก็จะไวไง drop table ก็คือ delete table ทิ้งนั่นแหละ ใช้คำสั่ง drop table แล้วก็ชื่อ table อย่างนี้ แล้วก็จะมีอีกอันนึง truncate table ก็คือทำให้ข้อมูล data ข้างในของ table อะว่างเปล่านะ ทีนี้มันต่างกับ delete ยังไง มันก็ใช้ทำงานเหมือน delete นะ แต่ว่าสมมุติว่าข้อมูลเรามี primary key running มาสัก สิบ แถว สมมุติเรา delete ออกเนี่ยข้อมูลหายหมดนะ แต่ว่ามันไม่ได้ reset ตัว running I D นะ สมมุติเรามีการเพิ่มข้อมูลเข้าไปใหม่ใช่ไหมไอแถวที่เพิ่มเข้าใหม่ก็จะ running I D ต่อจากเดิมจาก สิบ ก็กลายเป็น สิบเอ็ดอ่าแต่ถ้าเรา truncate อย่างเงี้ย run เลข running I D จะ reset ถูกกลับให้เป็น หนึ่ง ใหม่นะ จริงๆมันมีความแตกต่างกันอยู่นะ การทำงานเบื้องหลังอ่ะอ่ะต่อไป alter table นะ alter table ก็คือเป็นการแก้ไข table นั่นแหละ ก็คือจะเพิ่มหรือลบคอลัมน์อะไรอย่างเงี้ยใช้ใช้คำสั่ง alter table นะเห็นไหมก็จะมี alter table แล้วก็ add column ใช่ไหมก็คืออย่างนี้ ก็คือเพิ่มเพิ่มคอลัมน์อีเมลเข้าไปใน table นี้ แต่ถ้าเป็นการ drop ใช่ไหมก็ alter table แล้วก็ drop column ก็คือเป็นการลบคอลัมน์ออกจาก table นี้เนี่ยแล้วก็จะมี rename ก็มีนี่อย่างนี้ alter table rename column จากชื่อเก่าเป็นชื่อใหม่นะ แล้วก็จะมีสมมุติว่าจะ rename table ใน S Q L Server นะ สามารถเรียก store procedure ตัวนี้ได้เลย แล้วก็ตามด้วยชื่อ table เก่าแล้วก็ชื่อใหม่ แล้วก็บอกว่าจะ rename column เนาะโอเค ก็ alter table alter modify data type อ่ามันสามารถแก้ data type ได้นะ แต่ละเจ้าก็จะเขียนไม่เหมือนกัน อ่านี้ MySQL เขียนอย่างนี้ นี่ modify column เนี่ยอันนี้ไม่มีอะไร อันนี้เขาทดสอบให้ดูว่า เพิ่มคอลัมน์ date of birth ลงไปใน table person นะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้ ทีนี้เขาบอกว่าเขาอยากเปลี่ยน data type จาก date ให้เป็น year อย่างเดียวนะ เดี๋ยวเขาจะ alter column date of birth แล้วเปลี่ยนให้เป็น year ก็จะได้ประมาณนี้ ทีนี้เขาบอกเขาอยาก drop column ก็ง่ายๆ ก็จะหายไปประมาณนี้ โอเค ทีนี้ไปเรื่องของ S Q L constraint นะ จะเป็นเอาไว้ทำหลายอย่างเลย ที่มันจะมีเอาไว้ใช้สำหรับสร้างกฎเฉพาะให้กับข้อมูลใน table นะ ที่เราใช้ใช้กันบ่อยนะ ก็จะมี primary key foreign key อ่า แล้วก็จะมี not null เนี่ย unique unique ก็คือสมมุติว่ามีข้อมูลชื่อแล้วกัน แล้วเรา แล้วเรา set unique ให้กับคอลัมน์ name ของเราเนี่ย ก็คือไอ้ value ที่เราเพิ่มลงไปในคอลัมน์ name เนี่ย ห้ามซ้ำเลย สมมุติว่าผมเคยเพิ่มลงไปว่าชื่อ Momo ลงไป สมมติว่าผมเพิ่มเข้าไปอีกเป็น Momo อ่ะแล้วเรา set unique ไว้ที่ name อ่ะชื่อเหมือนกันอ่ะจะไม่ยอมให้เพิ่มมันจะแจ้งเตือนเนาะ อันนี้ primary key ก็คือ not null กับแล้วก็ต้อง unique ใช่ไหมแล้ว foreign key แล้วก็เช็คไม่เคยใช้นะนี้อ่าทีนี้มันใช้ทำอะไรบอกว่าก็คือจะมีการเช็คเงื่อนไขพิเศษนะสำหรับคอลัมน์นี้นะ default ก็ไม่มีอะไรก็เหมือนอย่างที่เคยพูดไปนะ ครั้งที่แล้ว create index เอาไว้ให้ค้นหาเร็วขึ้นนะ เหมือนสร้างสารบัญ ที่เราเรียนๆไปนะ นี่ก็เขาเขามาอธิบายว่า not null ใช้ไงนะ ก็คือคอลัมน์เนี้ยต้องมีค่าเสมอนะ ถ้าเรา set not null ลงไปใน table ไอ้ในคอลัมน์ไหนนะแต่ last name เนี่ยไม่กรอกได้ไหมไม่กรอกไม่ได้ ถ้าไม่กรอกเข้ามาระบบ sql จะไม่ยอมให้ insert ข้อมูลนะ อะไรอย่างนั้น เราอยากจะแก้ไขคอลัมน์ให้จากเดิมยอม null ให้เป็น not null ก็ใช้คำสั่งนี้ได้ alter table แล้วก็ alter column แล้วก็บอกว่าเป็นประเภทอะไร แล้วก็ set not null ลงไป ก็คือค่าห้ามซ้ำอ่ะ set unique ให้ id ใช่ไหม id หนึ่งลงไป ถ้าเกิดเพิ่มแถวที่ สอง แล้วบอก id หนึ่ง อีก ระบบจะไม่ยอมให้เซฟ แล้วก็มันสามารถสร้าง unique key ได้มากกว่าหนึ่ง key นะเนี่ยอย่างนี้ตัวอย่างนะ table person นะเขาบอกว่าเขาจะ add constraint ที่เป็น unique นะ แล้วตั้งชื่อไอตัว unique เนี้ยว่า U C person และทีนี้ให้ใช้กับคอลัมน์ I D แล้วก็ last name นะ ก็คือ สอง อันเนี้ย ต้องเป็น unique เท่านั้นนะ ถ้าคือสมมุติเคยใส่ไปแล้วอ่ะไม่ได้อะไรประมาณนี้ อันนี้ก็คือ drop unique constraint ทิ้งนะ ก็ใช้คำสั่งถ้า My MySQL ใช้นี้ คำว่า drop index แล้วก็ชื่อ unique key นะ ก็ถ้าเกิดเป็น S Q L Server แล้วก็ Oracle แล้วก็ Microsoft Access ใช้อันนี้ นะปกติที่ผมทำผมใช้อันนี้เพราะว่าผมใช้ S Q L Server เป็นหลักนะ งานที่ผมเคยทำผมก็ใช้คำสั่งนี้ alter table ก็ drop constraint แล้วก็ใส่ชื่อ unique key ที่เราสร้างไป ไม่ยากครับจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เวลาจะใช้เราก็แค่รู้ว่าสร้าง unique constraint ยังไง เราเราจำศัพท์หลักๆ พวกนี้ของมัน เวลาเราไป search เราจะได้หาเจอ ทีนี้ก็คือ set primary key นะ ก็ถ้าเกิดเป็น MySQL ก็ set อย่างนี้ แต่ถ้าเป็น S Q L Server Oracle หรือ Microsoft Access ใช้อย่างนี้ได้เลย แต่ทีเนี้ยมันบอกว่า primary key สามารถเซตมากกว่าหนึ่งคอลัมน์ได้นะอ่ะถ้าเซตมากกว่าหนึ่งคอลัมน์ใช้เหมือนกันเลยเซตคอลัมน์เสร็จต่อท้ายเรามาต่อด้วยคำสั่ง constraint แล้วก็ตั้งชื่อ primary key ให้มันนะ แล้วระบุว่าเป็น primary key แล้วก็ใส่คอลัมน์ มันก็จะใช้ สอง คอลัมน์นี้เป็น primary key โอเค วิธีแก้ไขนะ อันนี้ก็คือแก้ไข table นะ เราก็บอกว่าให้ add column I D เป็น primary key แล้วเขาบอกว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดอยากใส่ naming ให้กับ constraint ตัวนี้ด้วยก็ใช้อย่างนี้ add constraint แล้วก็ชื่อแล้วก็บอกระบุว่าเป็น primary key แล้วก็ใช้อย่างนี้ ใช้สำหรับในกรณีมากกว่าหนึ่งอ่าทีนี้เราจะลบทิ้ง primary key ทำได้ไหมทำได้ก็นี่ไง จริงๆไอ้พวกนี้ครับ ถ้าเราใช้พวกหน้าจอที่มี U I นะ เราไปลบผ่าน U I ได้หมดแหละ เราสามารถเลือก modify table นะเดี๋ยวเราติ๊กออกเนี่ยมันก็เป็นการลบแหละเห็นไหม แล้วก็การสร้าง foreign key เอาไว้เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างตารางถูกไหมเนี่ยมันก็จะมีสร้าง primary key ได้นะ แล้วก็สร้าง foreign key ได้ แล้วก็ต้องบอกว่าเชื่อมโยงกลับไปถึง table ต้นทางด้วยอย่างนี้นะ อันนี้ในกรณี MySQL นะ ถ้าเราใช้ S Q L Server เราก็ใช้คำสั่งนี้ บอกว่า column person I D ของเราจะ add เป็น foreign key นะ แล้วเชื่อมโยง reference อ้างอิงกลับไปถึง table person อ่า แล้วก็ column person I D อะไรประมาณนี้ ถ้าเกิดเราจะตั้งชื่อให้ constraint key ของ foreign key ก็ตั้งแบบนี้ก็ได้ ก็ใช้คำสั่งแบบนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่เนี่ย programmer มันสุดท้ายแล้วมันก็พัฒนาไปได้หลายสายนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ชอบการ coding เราไป database ก็ได้ database เราก็ดูแลในส่วนของ database นี่แหละก็จะมี code พวกนี้เยอะหน่อย แล้วก็มีเกี่ยวกับดูแล database นะ เวลา database ช้าทำอะไร backup ข้อมูลทำ Data นะไปเป็น Data Warehouse อะไรอย่างเงี้ยได้หมดมีหลายสายแล้วแต่ชอบ ต่อไปก็เป็น foreign key แหละ แก้ไข อันนี้ก็ drop ทิ้ง ก็มี S Q L check นะ อันนี้ที่ผมบอกเช็คนี่ผมก็ไม่ได้ใช้นะ อ่ะโอเค เขาใช้ยังไง มาดูตัวอย่างกัน อ่า check on create table ก็คือใช้เงื่อนไขนะ ก็คือสมมุติว่าเราสร้าง table เสร็จใช่ไหม แล้วเราใส่เงื่อนไขเช็คลงไป แล้วทีนี้เรามีการ insert ข้อมูลลงไปหรืออัปเดตอะไรเงี้ย ไอ้ค่าเนี้ยต้องมากกว่าหรือเท่ากับ สิบแปด ถ้าไม่เข้าเงื่อนไขก็คือจะไม่ให้ insert นี่สามารถสร้างเป็น constraint แล้วใส่ naming อันนี้เขาเรียกว่า naming นะก็คือตั้งชื่อใช่ไหม constraint key ตั้งชื่อแล้วเป็นประเภทเช็ค แล้วก็ระบุเงื่อนไขลงไป อันนี้ใช้กับ alter table ก็ใช้ประมาณนี้ default อ่ะเราเซตค่า default ก็คือเนี่ยอันนี้เราบอกว่า city นะ เวลามีการเพิ่มข้อมูลเข้ามาเนี่ยแล้วไม่ได้ส่งค่า city เข้ามาด้วย ให้ default เป็นคำว่า sadness นะ โอเค นี่อย่างนี้เขาบอกว่า order date สมมติว่าหน้าเว็บเรานะ มีการสั่งซื้อสินค้า แล้วเขาบอกว่าไม่ได้ส่ง order date ตัวนี้มาอ่ะเราก็มาเซตไว้ที่ระดับ S Q L นะ พอไม่ได้มีการส่งเข้ามาปุ๊บ ก็ให้ default เป็น get date get date ที่คือเป็นฟังก์ชันของ database นะ มันจะดึงข้อมูลวันที่และเวลาณปัจจุบันที่ code มันรัน มันจะเอามาแปะให้อะไรประมาณนี้ ใช้อย่างนี้ก็ได้ แต่ผมไม่ได้ใช้อ่ะแต่ผมใช้ตัว เอ พี ไอ backend ของผมมาเป็นตัว gen แล้วส่งมาเลยอืมโอเค อันนี้ก็การใช้ default กับ alter table ก็เขียนอย่างนี้ ทุกคนก็มาลองเล่นเอาเองนะก็ดูผ่านๆ ดูให้รู้ว่ามีอะไรบ้างนะ อันนี้เป็น index ก็คือ create index นั่นแหละ create index ชื่อนี้ที่ table นี้แล้วก็ column ก็มี create unique index ก็คือค่าที่ซ้ำกันเนี่ยจะไม่สามารถใช้ index unique ได้ ถ้าอยากสองคอลัมน์ก็ comma เข้าไป ลบทิ้งก็ drop index แล้วก็ชื่อ index แล้วก็ที่ table อะไร ถ้าเป็น S Q L Server ก็ใช้อย่างนี้ drop index table name dot ชื่อ index โอเค auto increment ส่วนมากเราก็ใช้กับ primary key นั่นแหละ ก็คือเหมือนที่ตัวนี้เราใช้นะเนี่ย doc นี่นะ เราก็ติ๊กให้เป็น A I ตรงนี้นะ auto increment Doc ไอ ดี เราก็จะบวกหนึ่งให้ไปเรื่อยๆ จะใช้กับพวก int นะ แล้วก็อ่ะเกี่ยวกับวันที่นะ sql ไอตัวเดทเนี่ยจำเป็นนะ เพราะเราต้องใช้ประจำ เขาก็จะบอกว่าแต่ละเจ้านะ date format ก็จะประมาณนี้ ถ้าเราใช้ data type เป็นประมาณนี้นะ date format จะเก็บเป็นประมาณนี้ ส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆกันอ่ะ นี่เขาบอกว่า table order นะ เป็นตัวอย่าง เวลาค้นหาก็ค้นหาอย่างนี้ได้ เป็นเวลาก็ค้นหาได้ ใส่แค่ date อย่างเดียวก็ค้นหาได้ ทีนี้ view อ่ะ view คืออะไร view ก็คล้ายๆ store procedure นะ แต่ว่าจะเอาไว้ select table อย่างเดียว ไม่มีการ run insert อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ ก็คือดูอย่างเดียว ก็คือเหมือนเหมือนเป็นกล่องกล่องหนึ่งที่เอาไว้เก็บ code select อะสมมุติว่าเราเรามีการเขียน code sql ยาวมากเลย ร้อยบรรทัดใช่ไหม เงื่อนไขอะไรเยอะแยะมากมาย ถ้าเราเอาไปใส่ใน code เราอย่างเงี้ยอ่ะก็ได้ ก็ code ก็จะยาวๆเนี่ยนะเขา create view ชื่อ Brazil Customer แล้วเราไปเรียกใช้ view เลย เออมันก็จะวิ่งเข้าไปรันคำสั่งที่อยู่ใน view นี้นะ เวลามันได้ Data มันก็จะได้ Data จาก view นี้ออกมาประมาณนี้ โอเค ทีนี้มาส่วนของ sql injection นะคืออะไรเขาบอกว่า sql injection ก็คือเป็นเทคนิคนะในการทำลาย database ของเรานะ อันนี้เราต้องป้องกันให้ดี เพราะว่าบางทีเราเขียน code เนี่ยเชื่อมต่อกับ website ใช่ไหม แล้ว website เรามันต้องมีการไปเพิ่มข้อมูลใน database แล้วบางค่าเราต้องรับค่าจากที่ผู้ใช้เขากรอกเข้ามา อย่างเช่นเขากรอกชื่อกรอกอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ได้ป้องกันเรื่อง sql injection ไว้อะเราอาจจะโดนแกล้งได้นะ เขาอาจจะมาเขียน code ต่อ code ของเราให้กลายเป็นแบบไปลบ database เราทิ้งเลยอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอยากได้อย่างเช่นเฮ้ยสมมติว่าเราเขียนเนี่ยอ่ะอันนี้นะตัวอย่างเขานะ เราจะไปหาข้อมูล user นะที่อยู่ในฐานข้อมูลของเราอ่ะอย่างเช่นว่าเขาส่งเลขเลข หนึ่งศูนย์ห้า มา code เรามันจะเป็นอย่างนี้ เออ ก็คือเราเราก็จะเอาคำสั่ง sql ของเราเนี่ยมา concat string แล้วบวกกับค่าเลขที่เขาส่งมาจากหน้าเว็บ สมมุติว่าค่าเลขที่ส่งมาจากหน้าเว็บนะ ได้เป็นค่า หนึ่งศูนย์ห้า อย่างนี้ ทีนี้เวลาเอามาบวกใน sql อ่ะเรามาใช้คำสั่งนี้ ใช้บวกแล้วก็บวกตัวแปรเข้าไป มันก็จะได้เป็นเวลาไปรันมันจะได้เป็นอย่างนี้ หนึ่งศูนย์ห้า ถูกไหมอ่า ทีนี้เวลามันเอาไปรันใน sql อ่ะ มันก็จะเอา code นี้ไปรัน ถูกไหมเออ ทีนี้สมมุติว่าหน้าเว็บเขากรอกคำนี้มาด้วยอ่ะ สมมติว่าเขายิงเข้ามาเป็นคำนี้ทำไงนะหนึ่งศูนย์ห้า or หนึ่งเท่ากับหนึ่ง มันก็จะเป็นได้เป็นอย่างนี้ใช่ไหมปึ๊บ อ่า เสร็จแล้ว เวลา code เรามันเอาไปรันในในฐานข้อมูล มันก็จะรันอย่างนี้ เกิดอะไรขึ้น ก็คือมันก็จะบอกว่าจะหา user อ่ะ โดยมีเงื่อนไข user ไอ ดี เท่ากับ หนึ่งศูนย์ห้า หรือ หนึ่ง เท่ากับหนึ่ง อ่ะ ทีนี้ หนึ่ง เท่ากับหนึ่ง แปลว่าอะไร ก็คือไอ้หนึ่งเท่ากับหนึ่งเนี่ยมันเป็นจริงเสมอใช่ไหมอ๋อหนึ่งเท่ากับหนึ่งก็คือมันจะเอาทุกอย่างที่อยู่ในตรงเงื่อนไขอะอะไรไม่รู้เป็นจริงเอามาหมด เท่ากับว่ามันจะได้ ข้อมูลทุกอย่างที่อยู่ใน table เนี้ยออกไปเลย เออ มันมันก็จะไปได้ข้อมูลของคนอื่นที่ไม่ใช่เราด้วยอย่างเงี้ยออกไปอะไรประมาณเนี้ยเหมือนเขาอาจจะอาจจะแฮ็กเราได้นะถูกไหมเขาอาจจะไปดู password คนอื่น ก็ต้องมีกันกันเรื่องนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนี่เขาบอก example website นะ username ส่งมาเป็นอันนี้ password ส่งเป็น my password นี่ถ้าเรามาเขียนอย่างนี้ result ก็จะได้ประมาณนี้ เออ แต่ถ้าเกิดเขาทะลึ่งส่งมาเป็นอย่างนี้ นี่ result มันก็จะได้ประมาณนี้ พอมาต่อ string กัน name เท่ากับค่าว่าง หรือค่าว่างเท่ากับค่าว่างอ่ะพอถ้าค่าว่างกับค่าว่างมันก็คือมันจะเป็นจริงเสมอนะแล้วพอมันโดนหรือเนี่ยมันก็จะได้ทุกอย่างที่อยู่อย่างนี้ไป เออ แล้วก็ password and password หรือเท่ากับหรืออ่ะมันก็จะ login ได้ ใส่มาอย่างนี้ก็คืออ่ะ login ได้เลย อันนี้เรียกว่า SQL injection นะ อันนี้พื้นฐานที่เราต้องมากัน แต่ทีเนี้ยฐานข้อมูลเวอร์ชันใหม่ๆ มันมีวิธีป้องกันง่ายๆแล้ว อืม อ่า ทีนี้มาดูอีกเคสหนึ่งหรือถ้าเขาทะลึ่งกรอกใหม่กรอกเลขมาแล้วตามด้วย drop table พอเรามาต่อใช่ไหมมันก็จะได้เป็นโค้ดนี้ นี่ก็เกิดอะไรขึ้นก็คือ พอมา run โค้ดนี้เสร็จใช่ไหม มันเจอนี้ เจอนี้มันก็หยุดใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วมันก็ตามด้วยคำสั่ง drop table เออ ถ้าเกิดเขารู้ชื่อ table เราอ่ะเขาสามารถ drop ทิ้งได้เลย เออ ทีนี้มันก็จะมีเรื่องจัดการเรื่องพวกนี้อยู่ไงหนึ่งคือเขียนโค้ดแบบกันกัน SQL injection สองก็คือ set up permission นะก็คือสิทธิ์สิทธิ์การเข้าถึง database ของ user ที่เขาใช้ส่งข้อมูลเข้ามา สมมุติว่าอยากอ่านอย่างเดียวก็คืออ่านอย่างเดียว ถ้ามา run drop ปุ๊บ เจอคำสั่ง drop ปุ๊บ user นี้ไม่มีสิทธิ์ run drop ก็ error run ไม่ได้ ก็จะกันได้ นี่ทีนี้เขาบอกว่าวิธีป้องกันอันที่หนึ่งนะใช้พารามิเตอร์เพื่อป้องกันนะ นี่มันจะมีอยู่แล้วนะถ้าใน เอ เอส พี ดอท เน็ต นะอาจจะส่งมาอย่างนี้ เขาใช้คำสั่งนี้ แทนการต่อ string ก็คือเขียนอย่างนี้ แล้วก็ตามด้วย at นะ แล้วก็ parameter แล้วก็ส่งค่า query string เราเข้าไป แล้วก็ตามด้วย value ของ parameter อ่าถ้าอย่างเงี้ยเขาก็จะส่งอะไรเข้ามามันก็ไม่ได้ เพราะว่ามันจะเอา parameter ตรงนี้ไปเป็นตัว where เฉยๆนะ injection ไม่ได้ โอเค นี่เขาบอกว่าตัวอย่างอีกอันนึงเป็นการเพิ่มข้อมูลนะ เพิ่มข้อมูลก็ก็ควรจะใช้อย่างนี้ ใช้เป็น parameter เข้ามา อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งใน เอ เอส พี ดอท เน็ต นะ ก็จะเขียนอย่างนี้ได้ จริงๆมีหมด Java Java ก็มีให้เราใช้พวกนี้ เวลาเราจะเขียนต่อกับฐานข้อมูลนะ นี่เดี๋ยวเรายังไม่ต้องใส่ใจมาก เดี๋ยวเราตอนเราเขียนจริงเราค่อยไปดูตรงนั้นเนี่ยถ้าเป็น พี เอช พี ก็ก็มีก็เขียนอย่างนี้ก็ได้